สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้
បើ
A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่ประเทศเขมรนะฮะพบกับอาจารย์สาริกานะฮะพี่อ้วนครับ
ចុះមិន ចុះទៅតាមអូន ណ
อาจารย์สาริกาจะเก่งทางด้านวิชาสาริกานะครับกับเรียกดึงจิตดึงใจกับผู้หญิงที่เข้ามานะฮะหรือต้องการทำเสน่ห์ต่างๆนะครับอาจารย์สาริกามีประสบการณ์ประมาณ
ខ លូ ណា สามสิบห้าปี
สามสิบห้า ปีนะฮะตอนนี้เราได้อยู่กับห้องกับอาจารย์นะฮะตอนนี้เราก็จะทำตะกรุดนะฮะอาจารย์จะให้ดูตะกรุดที่พารอบๆวันนี้ก็ลูกศิษย์ลูกศิษย์ชื่ออะไรครับชมวยเอ๋ <laughs> ฮะชื่อน้องอะไรนะลองถาม
ลืมแล้ว
อ๋อลืมแล้วเหรออ้าวชื่ออะไรนะชมวยเอ๋พรพรอ๋อชื่อคุณพรนะฮะน้องพรก็จะอยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์ตอนนี้ A Black Magic ก็จะพามานี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับอาจารย์สุขสบายครับสวัสดีครับอาจารย์สาริกาว่าวันนี้ท่านก็หายป่วยอยู่นะครับก็ก็ก็ได้มาครับผมได้ดูห้องที่ทำพิธีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะทำตะกรุดเรียกจิตเรียกใจนะครับของท่านอาจารย์สาริกาที่เป็นที่นิยมของที่เขมรเหมือนกันกับประสบการณ์ท่านก็ก็สามารถบ่งบอกบ่งบอกได้ว่าว่ามีผู้คนเป็นที่นิยมสักการะนะฮะจะเป็นสายมนต์ดำนะครับโอเคอ๋อคุณเจริญเจริญครับอาจารย์สวัสดีครับ